ไม่ได้นะ
เฮ้ย
ฉันรำคาญเย็นเมาอ่ะ
คราวนี้เราต้องเชื่อฟังที่แม่พูดนะ ของสกปรกแบบนั้นเอาไว้ในบ้านแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาดนะซาบูโร่
เนี่ย โหทิ้งไปข้างล่างเนี่ยปากจัด
เก็บกด
ได้ยินที่แม่พูดไหม
ไม่นะถ้าทิ้งเขายีแล้วแล้วก็ผมจะหนีออกจากบ้านเลยคิดดู
หนีออกจากบ้านอย่างนั้นอ่ะไปเลยจะไปไหนก็ไป
เฟี้ยงแก้วดีมั้ยเนี่ย
ตอนสาวก็สวย
ถ้ายังมีเจ้านกตัวนั้นอยู่แล้วก็
อายุมากปากจัด
ไม่ต้องเข้าบ้านนะเข้าใจไหม
ไอ้หนูนิ้วจากบ้านไปเลยยุ
แกไปอยู่ก็ส่งได้ดีนะ มีหน้าเมียแกถึงได้หนี
ฉันหนีเขาโถ
ชาวบ้านชอบยุ่งกับเราจริงๆเลย
แก้ข่าว
เฮ้ย
ไอ้หนูมากินข้าว
จากนี้ไปจะไปไหนดีอะโดนแม่ไล่ออกจากบ้านแล้วอะ
ไปอยู่โรงงานน้ำไหมโรงงานนรก
อ้าวนกพิราบนี่
สันติสุขจริงๆนะ
นี่โฮกุโตะที่เห็นสันติแบบนี้เฉพาะที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะจ๊ะ ในโลกนี้ยังมีที่อื่นที่เขาต่อสู้กันอยู่อีกตั้งเยอะเลย
โอเครู้แล้วนะ เอาละแถวนี้ดีเนี่ยเปลี่ยวดีจังเลย
แวะมา
อืม
งงระวัง
บ้าเฮ้ยระวังไอ้หนูอันตรายเอ้ยคนกำลังจีบกันในรถเดินอย่างนี้ได้ไง
ขอโทษครับพอดีผมดูโคจิโร่เพลิน
โคจิโร่ใครอ่ะ
ชื่อนกพิราบตัวนั้นนะฮะ นกพิราบของเธอเหรอจ๊ะเฮ้ยโคจิโร่เอ้ยบินอีกรอบนึงแล้วก็ลงได้แล้วนะ
เฮ้ยตกแอบเชีย
ลงท่าสวยจังเลยนะแน่นอนสิฮะมันชนะเลิศการแข่งขันในประเทศมาสามครั้งซ้อนเลย
นกพิราบตัวเนี้ยเหรอ
แต่ว่าผมต้องจากกับโคจิโร่แล้วล่ะครับ ทำไมล่ะจ๊ะก็มีไม่ยอมเข้าใจอ่ะ
ใครไม่เข้าใจอ่ะ
แม่ผมอ่ะแม่เหรอจ๊ะ
นกขาหัก
แม่บอกว่าขี้นกพิราบมันมีเชื้อแซลโบเนรามันจะเป็นพิษกับคนในบ้านตั้งแต่วันเนี้ยแม่เขาไม่ให้ผมเอาไว้ในบ้านอีกเลยอ่ะ
โอ้ แล้วทำไงกับนกตัวเนี้ย
พี่เป็นพวกหน่วยแท็กใช่ป่ะ
ใช่
งั้นเก็บเป็นความลับได้ไหมฮะ
สัญญาเลย
นี่ นั่นไง ยูโน่นะฮะพี่ อ๋ออ๋ออย่างนั้นจริงๆเหรอจ๊ะ นี่ถ้าไว้ที่นั่นนะครับกลับจากโรงเรียนผมจะได้เจอมันทุกวันเลยอ่ะ
หัวหน้าฮะ ผมกลับมาแล้วเห็นไหม
เห็น
ออกตรวจการแล้วทุกเขต ไม่มีอะไรผิดปกติครับหัวหน้า
อืม
สบายดีหมด
ขอบใจมากนะอ่ะ
เออ
มาดูกันต่อ
นี่อะไรครับเนี่ยฮะ
อ๋อ
บัญชีแชร์เหรอ
เครื่องบินไร้คนขับจ้ะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ถ้าเครื่องบินนี้เสร็จเนี่ยเราจะสามารถตรวจสอบและสังเกตการสถานที่ที่มนุษย์ไปไม่ได้นะครับ
อย่างนี้ก็ไม่ต้องไปถึงดวงจันทร์นะสิ
อ๋อใช่ครับเก็บให้ดวงจันทร์กลับมาก็ได้นะครับ
ใต้ทะเลได้ไหมเนี่ยฮะ
อ๋อได้สิครับเอาแล้วใต้พื้นดินเหรอครับ แล้วแต่วิธีการที่จะเป็นไปได้นะแต่ต้องแก้ไขอีกนิดหน่อยนะครับตอนนี้
คุณขยิความคิดดีจริงๆเลยนะฮะ
ยังมีความคิดอะไรอีกไหม
นกพิราบไง
นกพิราบเหรอ
อยากกินเหรอ
ครับใช่ฮะความสามารถในการกลับรังของนกพิราบนกพิราบให้มันบินไกลอีกพันกิโลมันก็สามารถกลับรังได้นะครับ
อ๋อตอนเด็กๆผมก็เคยเลี้ยงนกพิราบส่งสารนะครับ มันเป็นความสามารถพิเศษจริงๆนะครับเนี่ย
ผมก็ตกความคิดยอดมาก
ผมก็ลืมคิดไปนะครับเนี่ยผมจะลองดูนะครับ
ดี ผมเคยซื้อเหมือนกันครับเอามาทอดกิน
และแล้วแท็ก ก็ให้ความร่วมมือเต็มที่ในการค้นหาคุณสมบัติพิเศษของการกลับรังของนกพิราบเพื่อค้นคว้าและพัฒนาการสิ่งใหม่ๆ
ฮะจริงๆเหรอครับพี่ที่แท็กอาจจะใช้โคจิโร่เพื่อการทดสอบไม่ได้โกหกจริงๆนะดีใจเป็นบ้าเลย
เรื่องจริงเป็นคำสั่งของหัวหน้าแท็กเองเลย
แต่ว่าอย่าบอกให้แม่ผมรู้ได้ไหมล่ะครับ
ไม่ต้องห่วงแล้วนะปล่อยให้เป็นหน้าที่พี่เองนะสัญญาลูกผู้ชายไม่ต้องห่วงนะ
สัญญาต้องเป็นสัญญา
วันมะรืนตอนตรวจการน่ะจะเอาโคจิโร่คืนมาให้
ได้เลยครับพี่ครับ โคจิโร่ทำให้ดีที่สุดเลยนะ
รู้สึกขามจะหักนะเนี่ย
<laughs> เจ้าพวกแท็ก คิดว่าข้าจะให้เจ้าทดลองสำเร็จง่ายๆหรอคอยดูให้ดี คอยดูต่อไป <laughs>
มา ดีไหมดีไหม
สองใบ
ปล่อยนกไปแล้วนะครับจะเริ่มสังเกตการณ์แล้วครับตอนนี้
เอาผ่านจุดที่หนึ่งแล้วครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
มา
ราบรื่นดี
อืม
ผ่านจุดที่สองเรียบร้อยค่ะ
เป็นไปตามที่คำนวณไว้เลย
โจรมาแล้วนี่
ควันอย่างนี้จะมองเห็นนกพิราบไหมเนี่ย
ไม่ประหน้าสายตาผมมองไกลถึงสองกิโลนะจะบอกให้นะเนี่ย
โอ้เก่งจัง
เฮ้ยมาแล้วเห็นไหมเนี่ย
อยู่ไหนคะ
นั่นไง นั่นไงอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ฮะไหนล่ะ
ก็นั่นไงเล่าไม่เห็นเรื่องไงตาบอดนะเอาเฮ้ย
ไหนฉันไม่เห็นเห็นเลยโฮกุโตะนี่ก็มั่วแล้ว
แย่แล้ว นกพิราบหายไปอ่ะ
ฮะ
<laughs> นกพิราบตัวนี้จะบินไปที่แท็ก ถ้าเอาสมองของนกพิราบไว้ในสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดก็จะมุ่งไปที่แท็ก
จะบ้าหรือยังไงกันนกพิราบหายไปกับตาอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ นี่มองผิดหรือเปล่าฮะ
ไม่สายตาผมขนาดสองกิโลยังเห็นสบายๆเลยนะพี่มินามินะเคยเห็นหรือเปล่าฮะ
ก็ตอนที่ฉันมองนะมันก็หายไปแล้วนี่คะ ไม่เห็น
แม่ นกพิราบแวะ เค เอฟ ซี หรือเปล่า
เฮ้ย แต่โคจิโร่นะเป็นนกที่เคยชนะการแข่งขันมาแล้วนะเป็นไปไม่ได้ที่จะหายไปแบบนั้นน่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าควันมากก็เลยมองไม่เห็นได้ละมั้งจริงไหม
โฮกุโตะ นกพิราบมีคุณสมบัติพิเศษในการกลับรังอาจจะไปที่รังของเด็กนั่นก็ได้นะตอนนี้
อืมผมเองก็คิดอย่างนั้นนะ โฮกุโตะลองไปตรวจที่รังของนกดูสิ
ครับ
หัวหน้าครับ เออหัวหน้าเดี๋ยว ให้ผมไปดูคนนะครับ ให้เขาไปคนเดียวนะผมเป็นห่วงยังไงก็ไม่รู้ฮะ
แต่ว่ามันแค่นกพิราบนะไม่ต้องทำอะไรเวอร์เกินไปหรอกนะ
เออครับ ว่าเราเวอร์
เจ้าหน้าโง่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอหรอก
เป็นไงบ้างอะฮะว่าไง
ไม่ได้กลับมา
เออชักไม่อยากเชื่อแล้วว่านกพิราบนั้นจะเคยชนะเลิศมาก่อนนะโฮกุโตะ
มันเคยชนะจริงๆนะแต่ว่าไอตอนที่ลงคราวที่แล้ว
อาจจะละมั้ง ชักไม่มั่นใจแล้วใช่ไหมฮะ
มัน
พี่ครับการทดสอบเป็นไปด้วยดีหรือเปล่า
เอ๊ะเด็กคนนี้เป็นเจ้าของนกพิราบเหรอ
ใช่
พี่ฮะเป็นไงมั่งอะ
เอาละโฮกุโตะบอกความจริงไปเถอะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
เออคือ นกพิราบหายไปแล้วล่ะ
คุณยามานะกะ
ไม่จริงหรอกนะโกจิโร่ไม่เคยเป็นอย่างนี้สักครั้งเดียวเลยอะ พี่นะต้องทำอะไรกับเขาเยอะแน่ๆเลย
ซาบุโร่
อ๋อหนูเดี๋ยว
ซาบุโร่
เฮ้ย
มันเป็นเรื่องจริงนะนกพิราบมันหายสับสนไปจริงๆซาบุโร่เดี๋ยว
โกหก
พี่คิดอะไรได้อย่างนะ รู้ว่านกหายไปตรงจุดไหน เพราะฉะนั้นเธอลองเป่าขลุ่ยเรียกมันดูอีกทีได้ไหม ฮะ ฮะ ฮะ
มองนานเนี่ย ขลุ่ยนกเนี่ยเหรอพี่เหรอ
ลองดูสิ เป่ามันสิ เป่าสิ
อันนั้น
เป่าแบบนี้นกมันจะกลับมาเหรอ
โอ้ย ขยับไม่ได้
โคจิโร่กลับมาอย่างสุดความสามารถถึงแม้ว่าจะถูกยาคูดูดสมองแต่ก็ไม่มีแรงพอที่จะตอบคุยของซาบุโร่ได้ช่างน่าสงสารอะไรยิ่งนัก
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่ามาอากาศพูดนะครับสัตว์ประหลาดปรากฏร่างที่บริเวณเขตบีครับ
รับทราบจะออกปฏิบัติการเดี๋ยวนี้ค่ะ ฮะ
ซาบุโร่ระวังอันตราย
หมอบลง
ฮะ เฮ้ย
หมอบหมอบสิ
ไม่หมอบนะ จะดูอ่ะ
เฮ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้
อุ้ยอืม
ย อุ้ย โอ้ย
เร็ว
โอ้ย
วิ่งสิ
ตกลงมายังวิ่งได้แล้วเก่งไหมโอ้ย
ตามมา เฮ้ย เฮ้ย เป็นนี่นะ
เดี๋ยวประกะเกิดอะไรขึ้นกับโฮกุโตะ
โฮกุโตะอยู่ที่หน้าผานะครับสัตว์ประหลาดกำลังวิ่งไล่ไป
ถ้าอย่างนั้นย้ายสัตว์ประหลาดเข้าไปที่นั่นนะ แฮสเปตตามมา
รับทราบ
โคจิโร่โคจิโร่กลับมาแล้ว
จะไปไหนซาบุโร่ซาบุโร่มานี่สิไปไหนเรา
อย่า โคจิโร่อ้า
อีกแล้ว
เฮ้ย เอ้ยอะไรกันไม่เชื่อฟังคำสั่งของข้าบินออกไปด้วยพลการแล้วกลับมากลับมาเดี๋ยวนี้
หัวหน้าคะสัตว์ประหลาดหายไปแล้วค่ะ
โฮกุโตะ โฮกุโตะเป็นไงบ้างหนู
ฮะไม่เป็นไร
โคจิโร่
เฮ้ย
ระวัง
โคจิโร่ พอพวกไทยแท้ๆเลยมัวแต่สู้กับสัตว์ประหลาดโคจิโร่ของผมเลยหายไปเลยทุเรศอ่ะ
ใจเย็นสิหนูใจเย็น
เฮ้ยไม่ยอมนี่แน่นี่แหละ
นี่
ทำจ้องมาข้างหลังอะรู้นะ พูดสิ
เดี๋ยวสิ
เรียกชื่อแล้วสิ
แสนรู้จริงนะ โฮกุโตะจ้า
มึงจะเรียกเหรือยูโกะ แต่ผมไม่เข้าใจอะไรบางอย่างตอนนั้นน่ะ ผม ผมได้ยินเสียงร้องของนกพิราบชัดเจนมากเลยตอนนั้นน่ะ
เสียงร้องของนกพิราบเหรอ นั่นมันเป็นเสียงของสัตว์ประหลาดต่างหากล่ะ
อะไรนะ เสียงสัตว์ประหลาดเหรอ อาจจะถูกผู้ยับคูณใช้นกพิราบทำปลอมขึ้นมาก็ได้นะเนี่ยนะจริงไหม
นั่นน่ะสินะสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันคล้ายนกพิราบนี่
ใช่แล้วไม่ผิดแน่ตรงที่ซาบุโร่เป่าคลุยเจ้าสัตว์ประหลาดเลยปรากฏกายสัตว์ประหลาดนั้นต้องเป็นนกพิราบของซาบุโร่
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็สัตว์ประหลาดเปล่าคุยนั่นอีกสัตว์ประหลาดจะปรากฏตัวขึ้นอีกสิ
อย่าละซาบุโร่เป่าคลุยแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องห้ามเขาก่อนนะ
อย่าบอกแบบนั้นไม่ได้นะรีบไปหาซาบุโร่ก่อนสิ
เดี๋ยว
มา
เดี๋ยวค่ะอย่าเพิ่ง
มาเด้อ
โธ่
อะไรกันเนี่ย
เล่นอะไรกันหรอ มาถ่ายหนังกระเป๋าเล่นด้วยคน
เห็นซาบุโร่ไหมน้อง
ไม่เห็นหรอก
นี่
เห็นแต่มาบอโล
โอ้ยรถคันนี้ใหญ่ใหญ่
เข้าใจแล้วที่บ้านเอง เออ ขอโทษมีคนอยู่ไหม
เฮ้ยหนวกหู
ขอโทษนะ
ขา
อ๋อ
มีอะไรเหรอคะ
เจ๊ผมคนของแท็กนะซาบุโร่อยู่ไหม
อ๋อไม่อยู่หรอกค่ะ
ทราบไหมไปไหน
เอ่อ อาจจะไปเล่นอยู่กับนกพิราบก็ได้นะคะ
จริงๆแล้วเป็นชั้นนั้นแน่นอน
แหมยังเลี้ยงนกพิราบอยู่อีกเลยคะเนี่ยเขาเน่ะบ้ากับนกพิราบมากเลยแหละค่ะวันๆเนี่ยเอาแต่เล่นกับนกพิราบแล้วก็ไปค่ะใช่สิคะเขาไปที่หาดฮารุมิเวลาได้รับบาดเจ็บแล้วก็หนังสือนะคะกลับมาไม่เป็นอันเรียนเลยนะคะฉันได้เบื่อจริงๆอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวค่ะคุณอ่ะ
คุณรู้ด้วยเหรอ ขอบคุณมากเจ๊ ไม่เป็นไรแล้วนะจะตามมาเฮ้ย โอ้ยเหนื่อย ทันพอดีเลยนี่ไง ซาบุโร่ อย่าทางนี้อย่าเป่านะอย่าเป่า
ซาบุโร ซาบุโร่จ๊ะ
มานี่หยุด
เฮ้ยไหนเล่าพี่บอกว่าให้เป่าขลุ่ยเพื่อค้นหาโคจิโร่ไงทำไมไม่ห้ามอีกอะ
ฟังนะซาบุโร่นกพิราบของเธอกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วรู้ตัวไหม
ไม่จริงนะโกหก
จริงๆ
จริงๆนะจ๊ะเสียงของโคจิโร่ที่เธอได้ยินเป็นเสียงร้องของสัตว์ประหลาดจริงๆนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเธอเป่าขลุ่ยนี่สัตว์ประหลาดจะโผล่มาทันที
โกหกพี่พูดมาทุกอย่างไม่จริงทั้งนั้นเลยอะโคจิโร่ เสียงร้องของโคจิโร่
แย่แล้วยูโกะเรียกแท็กเร็ว
ค่ะ สัตว์ประหลาดปรากฏตัวแล้วค่ะมาที่นี่ด่วนค่ะ โคจิโร่ร้องให้ช่วยเนี่ย
ระวังอันตราย
เร็วๆกลับมาซาบุโร่ โคจิโร่โคจิโร่เชื่อที่ฉันพูดนะโคจิโร่หยุดนะ
เฮ้ยเจ้าถูกคลุยของเด็กนั่นแล้วช่วยไม่ได้ทำลายพวกแท็กให้สิ้นซากเลยพ้นลำแสงพิเชียนฆ่ามัน เจ้านกพิราบดำโอ้ย
นี่
หนีเร็ว
ค่ะ
โคโรจัดการเลย เฮ้ย ระวังดีตัว
พวกนั้นแย่แล้ว
อืมใช้แบล็คพิเจนฆ่ามันทั้งสามคนเลย
เฮ้ยนี่นี่นี่นะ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  เฮ้ยไปเถอะไอ้นั่นนี่เยอะเลย หนีเลย ฮะ ยูโกะ วิ่งไปทางกองเพลิงนี่
วิ่งมาแล้วฮาคุโตะ
ยูโกะไพรครัช บิดกายนิดๆพิชิตสัตว์ประหลาดอุลตร้าแมนเออุ้ยอุ้ยถีบพลาดโอ้ยเจอเลยพอดีเฮ้ย มา เฮ้ย บ้าเอ้ยเอามือมาทิ่มหน้าไอ้ตีนะ เฮ้ยหลบ โอ้ย เฮ้ยเบาเบา บ้า นี่โอ้ย อุ้ยไม่อยากจับเลยน่าเกลียดจริงเฮ้ย อุ้ยน้ำอะไรเนี่ยหืม โอ้ย
มีคำว่ายูชิมุระช่วยเด็กออกมานอกนั้นช่วยคุ้มกันด้วยนะ
ครับผม
ไป
เฮ้ยเร็ว นี่นะ อ๋ออ๋ออ๋อ
อุลตร้าแมนเอล้มไปแล้วที่เหลือก็แท็กฆ่ามันให้หมดเลย <laughs> ฆ่า
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง อยู่ตรงนี้ก่อนนะ เฮ้ย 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 นี่ไง นี่ไง เฮ้ย นี่โอ๊ย ฮะ เฮ้ยหลบ
ระวังไม่เป็นไรใช่ไหม
นี่นะ สิ้นฤทธิ์แล้วเหรอ สิ้นแล้วเหรอ เฮ้ยโอ๊ยออกมาจากเดือยมันโอ๊ยเอ้ย โอ้ยโอ้โหเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่เป็นขบวนเลยเฮ้ย
อุลตร้าแมนเอเข้มแข็งไว้
แย่แล้วอุลตร้าแมนเอเสียท่ามาซะแล้วสิเนี่ย
เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย
แย่แล้ว
บินรอบหนึ่งนะโคจิโร่แล้วรีบลงมาเลยโคจิโร่
เฮ้ยอย่าไอ้หนูโถ่
ระวังมาดิ
อย่านะอย่าเป่า
เฮ้ย
เออ
อย่าอยู่เลยนี่นะ ตายซะเถอะ ฟัว น่าสงสารนะ มันขาหักตั้งแต่ตอนแรกแล้วล่ะ
โยนกันจะช้ำหมดเลย
ทางรุนซะไม่มี โอ้ดูดิ ไหนๆมันก็ตายแล้วนะ เข้าใจความหมายพี่ใช่ไหม
น่าน่าสงสารจังเลยอ่ะ
หัวหน้าว่าไงครับ
ยะพูนน่ะคงจะใช้สมองของนกพิราบทำสิ่งเลวร้ายนี่แน่
อืม
ร่างของนกพิราบน่ะกลับมาหาซาบุโร่ที่นี่นะคะน่าสงสารจังเลย
ทำไมมันถึงทำได้ขนาดนี้นะเลวละเอียดเลยนะไอ้ยะพูน
อืม
โอ้น่าสงสารเด็ก
อืมใช่
หัวหน้าจุดไฟเถอะ
หืม
อืมมา
เผานกพิราบเหรอ
รออยู่นานแล้วล่ะ
ย้ายร่างมันไร้ค่า
จะทำอะไรกินดีล่ะ
ไอ้นี่ก็
ต้มยอดผัก
ส่งเสริม
ไม่มีแล้ว ท้องฟ้านี้ไม่มีนกพิราบอีกแล้ว โกจิโร่ ไม่ได้กลับมาอีกแล้ว ติดตามชมตอนต่อไป
雷鳴が夜空を裂くとき、忽然と出現したプールと鳥獣キングカッパー。子供たちを次々に引きずり込む恐るべきヤプール。政治が危ない。インフのリングが光る。さあ、来週もみんなで見よう。